อ่ะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้จะมาบอกว่าจากชื่อช่องเดิมเกศกุลเบต้า ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องมาเป็น เด็กบ้านนอกนะครับ ก็ ไอการที่ผมเปลี่ยนนี่ผมก็จะทำคลิปอยู่สามอย่างนะครับ หนึ่ง ทำคลิปเหมือนจะพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะ แล้วก็มีแบบคลิปกิน แล้วคลิปหลักที่ผมจะลงก็คือเป็นคลิปปลานะครับเพื่อ เอฟ ซี ที่ตามจากปลาจากเดิมนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็คือยังไงผมก็ยังทำปลาทำคลิปปลาลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่ว่าเปลี่ยนเป็นเด็กบ้านนอก ชื่อช่องเด็กบ้านนอกนี่คือว่ายังไงอ่ะ คือแบบอยากให้กระจายคลิปแบบอยากให้มีคลิปได้ลง ลงเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ต้องการแบบยังไงที่ว่าจะเลิกทำปลาหรืออะไรผมไม่ได้เลิกนะครับ คือว่า อยากจะทำคลิปให้ดีกว่าเดิมนะ อ่า ก็แบบเหมือนอยากจะทำคลิปพาเที่ยว เพราะผมเป็นคนเที่ยว ผมเป็นตัวเองผมเองเป็นคนเที่ยวบ่อยนะครับ เที่ยวบ่อยกินซื้อนู่นซื้อนี่มาย่างทำกินก็อยากจะแบบเหมือนอยาก ให้เจอคนแบบหลายๆกลุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็มาชี้แจงนะ ว่าทำไม เอ้ย เดี๋ยวเพื่อนบอกเฮ้ย ไอ้นี่ขายช่องวะอะไรวะ คือว่ายังเป็นคนเดิมทำอยู่ครับ ผมน็อตนะ ยังทำช่องนี้อยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้ขายช่องนะ ก็คงทำกันอีกยาวๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ แรกๆนะครับ <laughs> นี่ก็จะสู่ หกพัน ซับและปีนี้อยากจะได้สักหมื่นซับนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ก็ นี่ก็เข้าหน้าหนาวนะ ปลาก็ กินอาหารน้อยลง ก็มีอาการเห็นเพื่อนๆทักมาก็มีป่วยนะครับ ก็มีเริ่มป่วยกันปลามันก็จะช่วงนี้มันจะพองยากนิดนึงนะครับสำหรับปลาป่านะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหมอุณหภูมิที่บ้านผมตอนนี้อยู่ที่ <laughs> ขนาดอยู่ภาคกลางนะครับ มันก็ยังผมว่านี่ก็ถือว่าหนาวแล้วนะครับ สิบหก สิบเจ็ด องศา สิบห้า องศาเนี่ยนะ ก็ที่อื่นเห็นเพื่อนๆในเฟซผมลงนะ มันก็อยู่ที่ แปด องศา เจ็ด องศานั้น ถ้าเกิดเลี้ยงปลานี่ก็น่าแย่นะครับ แบบนั้นนะ ก็เดี๋ยว อืม ไปดูโปรกันดีกว่า จัดโปรให้เพื่อนๆดีกว่า ไปดูกันครับ นี่เลย จัดโปรให้เพื่อนๆเลยดีกว่านะ นี่ ไหนๆก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เรามาดูกันว่าผมจะจัดโปรอะไร <coughs> อันนี้ดีกว่า นี่เลย เป็นพวก red copper นะครับ หรือว่าเป็นพวกกาแล็กซี่มุกทองนะ เป็นพวกปลาไม่ลอกนะครับ ขายวัตถุดิบนะ นี่ ดู เพื่อนดู เห็นไหมครับ แบบเนี้ยผมเอาคู่ละสามร้อยรวมส่งครับ นี่เป็นขายวัตถุดิบนะครับ นี่ นี่เห็นไหม โคตรเฟี้ยวเลยเพื่อนๆ <laughs> คู่ละสามร้อยรวมส่งนะครับ ไม่สามร้อยไม่เอาเลขไม่สวยเว้ย เอาสองร้อยเก้าสิบเก้าพอ นี่ขายวัตถุดิบครับ นี่ผมคัดมาจากคอกนี้นะ นี่คัดมาจากคอกนี้ครับ ตอนคัดคลิปมันคลิป มันได้ไปกับโทรศัพท์เครื่องนั้นนะ นี่เห็นไหม คัดมาจากคอกนี้นะครับ สีสวยๆเลย นี่เริ่มมุกเริ่มสีเริ่มมากันแล้ว เดี๋ยวได้รู้จักแน่ครับ นี่นี่ ตัวนี้สวยจัด ขอดูหน่อยดิ นี่เห็นไหม นี่ครับมาจากพวกนี้นะ ดูมุก นี่จัดไป แล้วก็อะไรดีอ่ะ ยังไม่มีอะไรแบ่งได้นะตอนนี้มีแต่ปลาเล็กๆงั้นก็ ยังฝากติดตามกันต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีคลิปลงให้เรื่อยๆนะเป็นคลิปปลานะครับ เพื่อ เอฟ ซี ปลาไม่ต้องห่วงนะครับ คือว่าผมจะทำคลิปปลาเป็นหลักอยู่แล้วนะ ก็ที่ว่าเปลี่ยนนี่ก็คือว่าอยากจะทำคลิปเที่ยวแบบบางวันว่างๆผมแบบไปเที่ยวไปเงี้ย แล้วก็จะเดี๋ยวจะมีคลิปช้อนปลาเร็วๆนี้นะครับ ขอรอให้หมดโควิดก่อนนะ นี่ก็ยังไงอะ <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆจะด่าป่ะนะครับ ก็ เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้ว ไงก็ขอให้ชื่อช่องใหม่เริ่มต้นใหม่ที่ดีนะ อยากจะลงคลิปหลายๆแนวไง เพราะว่าบางทีผมทำคลิปปลาเนี่ย มันใช้เวลาเป็นเดือนนะ อย่างเช่นแบบเพาะปลาไม่ใช้ลายแดงเนี่ยใช้เวลาสี่เดือนฝ่าจะได้ลงครบห้าตอนนะ ก็ <laughs> อยากจะลงคลิปอื่นขั้นบ้างอะไรบ้างอย่างงี้ไง อ่า ผมคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเก่งแล้วเขินๆ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ